เล่าสู่บอถอยเดินหนาปับปุงเพื่อต้อนหับหนักท่องเที่ยวจีนไฮไล่์ประมาณ3 0 0แสนคนในปี2 0 2 3นี้โดยนักธุรกิจในภาคบริการและท่องเที่ยวในลาวเปิดเผยว่ากระทรวงแถลงข่าววัฒนธรรมและท่องเที่ยวไล่บ้างเป้าไม้จะดึงดูดเอานักท่องเที่ยวต่างชาติไฮไลฟ์เนื่องล้านสี่แสนคนในปี2 0 2 3 ซึ่งจะสางไล่หาบหายกับภาคธุรกิจบริการและท่องเที่ยวไล่เกินกลัว่า340ล้านดอลาสหรัฐในปี2 0 2 3นี้และในนี้คาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวชาวจีนเกินกลัว่า3 6 8 0ห0คน โดยเมื่อพิจารณาจากสภาพการตัวจริงของการระบาดของไวรัสโควิดสิในลาวก็เบาบางลงนับเมือ่อรวมถึงการเดินทางด้วยรถไฟลาวจีนเพื่อให้บริการแก่ผู้โดยสารไล่ตลอดเส้นทางลาว่างนครดวงเวียงจันทร์กับคุนหมิงซึ่งในเริ่มเปิดให้บริการรถไฟขามพมแ่์ในวันที่13เดือนเมษาปี2023น ซึ่งเสื้อมันว่าจะสามารถบรรลุเป้าหมายลังกาวไล่ยางแน่นอนอย่างใดก็ตามการระบาดของไวรัสโควิดเกในตลอดส่วงปี2 0 0า2 0 2 2ก็เลยทรงผลกระทบต่อภาคบริการและท่องเที่ยวในเาล่ายางนักหน่วงซึ่งนอกจากจะเห็นหายบริษัททองเที่ยวไลยุทธกิจการเกือบทั้งหมดแล้ว ก็ยังมีการเดิกจ้างแห้งงานเกือบทั้งหมดด้วยเซ็นกันโดยพ้นทิตามาก็คือในปัจจุบันภาคบริการแต่ท่องเที่ยวในลาวต้องประเชิญกรับการขาดแคลนบุคลากรอย่างนักนวงก็คือทังขนาดที่บอสามารถห้องหาบกับนักท่องเที่ยวชาวจีนที่เดินทางมาลาวในปัจจุบันลังกรณีที่เกิดขึ้นอยู่ที่ดวงผาบาง เมื่อปรากฏว่านักท่องเที่ยวชาวจีนไล่เดินทางมาแบบครอบครัวด้วยโดดบ้านของพวกเขาเองแต่ว่าเล่าก็ว่าได้มีการเกี่ยมสถานที่ห้องหับจึงเหตุให้เกิดสภาพแออัดและสางปัญหาผลกระทบต่อสภาพแวดล้อมในเมืองวรโลกโลกลังนักธุรกิจล้านการบริการและท่องเที่ยวในเล่าไล่กล่าวว่าในช่วงชาก็เริ่มเปิด การท่องเที่ยวของจีนนั้นเป็นนักท่องเที่ยวจีนเข้ามาประเภทนี้นี่จะมาจอดแล้วมานอนตามบ้านระชสชนโดยเฉพาะและวมันประเภทที่เพิ่นไปพักกันเภทแคมขคองแคมขันเนาะนั่นมันแอาอัดอยู่แล้วและตามมู่บานนะ,นะเบื้องต้นนี่เขาก็เขา้เขามาแบบนั้นนี่แหละแต่ว่าเพิ่นก็ว่าเพิ่นบ่ฮูเนาะเบื้องต้นนะนะแต่ว่ามาเดี๋ยวนี้กับ่มีแล้วเนาะที่ว่าพวกเฮาก็ได้ศึกษาผมเก่าเดือนเพิ่นแล้วก็ผู้จะเข้ามาเมื่อเขาก็เธอออกไปพักอยู่นอกก็มีสถานที่บนที่มาะสมพูกเฮาก็ได้หยัดอยู่ทางนอกเอา ส่วนเจ้าหน้าที่ขันสูงในกระทรวงแถลงข่าววัฒนธรรมแหลท่องเที่ยวยืนยันว่าทางการลาวจะเดงดำเนินการพัฒนาธุรกิจบริการและท่องเที่ยวให้ไล่และรับมาตรฐานสากลให้ไวที่สุดพอคาดหวังว่านักท่องเที่ยวชาวต่างชาติจะเดินทางมาเที่ยวเล่าหลายขึ้นหลังจากที่สามารถควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด -19 ไล่อย่างคักแน่แล้ว เมื่อสมทบกับการเปิดการเดินรถไฟขามพรมแดนเล่าจีนจากคุนหมิงมานครดวงเวียงจันทร์นับแต่วันที่13เดือนเมษาปี2 0 2 3เป็นต้นมาจึงคาดหมายว่าจะมีนักทองเที่ยวเา้าจีนเดินทางมาประเทศล่าเพิ่มขึ้นกว่า8เท่าโตในปี2003เมื่อเทียบใส่ปี2 0 2 2 ที่มีนักท่องเที่ยวจีนเดินทางเข้ามาประเทศเลาวเพียงแต่4 5 2 4 9คนผ่านประเทศที่3ทั้งนี้การระบาดของโควิด -19 ในส่วงปี2 0 0 2 0 2 2ไล่ส่งผลงกระทบเหตุหาภาคธุรกิจบริการและท่องเที่ยวในลาวต้องสูญเสียรายหาบเกินกว่า7,000ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปี พังยังเหตุหายหัวหน่วยธุรกิจจำนวนหลายต้องเดือนการชำระหนี้ให้กับธนาคารเป็นเวลาถึง3ปีติดต่อกันในนี้รวมถึงห้องแฮมบ้านพากหลายกว่า3,000แห่งและบริษัททองเที่ยวเกินกว่า2,000ลายและเหตุหามีการเดิกจ้างแห้งงานเกินกว่า4ี่0,000คน ลังที่นักธุรกิจล่านการบริการในท่องเที่ยวไล่หายการยืนยันว่าก็ยุ่งยากหรือว่าข้อคงข้างอันนึงที่พวกเขาจะต้องได้พอมกันปรปับปรุงเป็นง,งานในขแข่งการท่องเที่ยวพวกเขาเป็นถือว่ามีปัญหายอนระยะที่พวกเขาปิดประเทศปิดการบริการ2-3งปีผ่านมาแห่งงานที่เคยเหตเวียกในโฮงเฮมเพื่อนภาคอาหารบริษัทท่องเที่ยวเขาจะบริเเวียกเขาหันไปเหตอาซีพอื่นอันนี้ก็เป็นเรื่องเาวาทั้งหมดในคลิปนี้ภายี้คีเทแนวไลคอมเมนต์บอกกันได้ ขอขอบใจเมื่ทุกทานที่เขามาเบิงแล้วเฮานี่มาเจอกันใหม่ในคลิปนาะ